โอ้วันนี้นะครับเราจะมาเล่นเจ้าตัว CarX Street Mobile ด้วยเจ้าตัวเมาส์คีย์บอร์ดกันนะครับ นี่เป็นไงล่ะโคตรตึงสามารถติดในตัดได้ด้วยนะฮะท่านผู้ชมนะ เป็นไงล่ะเราอยาก drift ก็ drift ได้เลยนะ ปกติกดถอยหลังก็ได้นะครับ ตึงเปรี้ยเลยนะคนดูนะดูนะ ผมจะกดถอยหลังให้ดูนะครับ นี่เป็นไงล่ะ เออนี่แหลมเปรี้ยเลยนะ สามารถใช้เมาส์แล้วก็กดปุ่มต่างๆ ได้อย่างเช่นในส่วนของปุ่ม map ได้เลยนะครับ สามารถเข้าไปเล่นออนไลน์กับคนอื่นได้นะ แล้วก็ไม่เจอแบนด้วยนะครับสำหรับการใช้เมาส์คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับแล้วเป็นยังไงไปรับชมคลิปกันเลยครับ ขั้นแรกนะครับให้เราทำการซื้อเจ้าตัวอะแดปเตอร์ส่งสัญญาณบลูทูธตัวนี้มาก่อนเลยนะครับ ในกล่องเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยนะครับเจ้าตัวนี้นะฮะคือตัวพระเอกของเราเลยก็คือเจ้าตัวส่งสัญญาณบลูทูธนั่นเองนะครับกับสายจ่ายไฟที่เป็นในส่วนของ USB to micro USB ตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ตัวนี้จุดเด่นก็คือนะครับสามารถที่จะใช้งานได้กับทุก CPU นะบนมือถือ Android ขอให้เป็น Android เวอร์ชัน10 ขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะตัวนี้นะครับจะเป็นจุดเด่นนะครับ แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือเชื่อมต่อกับ iOS ใช้งานได้นะครับ แต่ขอให้เป็น iOS เวอร์ชัน13.4 ลงไปนะลงไปนะครับท่านผู้ชมนะ นะครับ ในเจ้าตัวนี้นะครับท่านผู้ชมนะมันก็จะมีให้เสียบเมาส์คีย์บอร์ดได้นะครับ เป็นตัว USB เมาส์กับคีย์บอร์ดนะ เราสามารถซื้อเมาส์คีย์บอร์ดนอกมาต่อได้นะครับ แล้วก็มีปุ่มเปิดปิดสวิตช์นะตรงนี้นะครับ ปุ่ม Rebluetooth นะ แล้วก็ในส่วนของช่องจ่ายไฟนะท่านผู้ชมนะนะครับ ส่วนวิธีการใช้งานเป็นไงไปรับชมกันเลยครับขั้นแรกนะครับให้เอาสายที่เขาให้มานะท่านผู้ชมมาเสียบเข้าไปก่อนเลยนะครับ เสียบแบบว่า สำหรับการใช้งานในการชาร์จนะเสียบเข้าไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็นำสายเมาส์คีย์บอร์ดเข้ามาเสียบได้เลยนะครับ ผมจะเสียบเมาส์คีย์บอร์ดลงไปเนาะอันนี้ผมเสียบคีย์บอร์ดแล้วก็เสียบเมาส์นะท่านผู้ชมนะ เราสามารถที่จะเอาเมาส์คีย์บอร์ดจากด้านนอกมาเสียบได้เลยนะครับ ไปซื้อจากร้านไหนมาก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะหรือว่าเรามีเมาส์คีย์บอร์ดอยู่แล้วเราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้นะครับ เสียบตรงนี้ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ จากนั้นก็เปิดสวิตช์เป็น on นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็นำเจ้าตัวสายด้านนี้นะครับ ไปเสียบกับ power bank นะฮะท่านผู้ชมนะ หรือว่าอะแดปเตอร์จ่ายไฟตัวไหนก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะ เสียบเข้าไปได้เลยนะครับ พอเสียบเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ มันจะมีไฟกระพริบแบบนี้นะครับ ให้เราทำการเชื่อมต่อบลูทูธได้เลยนะท่านผู้ชมนะ เราจะทำการเชื่อมต่อบลูทูธกันนะครับหนีมานะครับ ปัดลงมานะฮะ แล้วก็ไปที่คำว่าบลูทูธนะครับ กดค้างไว้นะ แล้วก็เลือกในส่วนของ Flydigi Q1 นะท่านผู้ชมนะ หรือว่า Flydigi Q1 นั่นเองนะครับ กดติ๊กถูกนะฮะท่านผู้ชม กดจับคู่ เรารอมันสักครู่หนึ่งนะครับ นี่ถ้ามันเชื่อมต่อแล้วมันจะขึ้นคำว่าเชื่อมต่อแล้วนะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะครับก็ปัดขึ้นนะครับ ไปโหลดแอปที่ข้างกล่องได้เลยนะท่านผู้ชมนะ สแกนโหลดก็ได้ หรือว่าจะไปที่เจ้าตัวในส่วนของ Play Store ก็ได้นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็โหลดเจ้าตัวแอป Flydigi Center ตัวนี้นะครับ Flydigi Game Center ตัวนี้นะ กดโหลดเข้ามาได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ว้าว เมื่อโหลดเสร็จสิ้นนะก็กดคำว่าเปิดไปได้เลยนะครับ แล้วก็กด agree นะ นี่อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะครับท่านผู้ชม ให้ดูตรงนี้นะครับ มันเชื่อมต่อแล้วมันจะขึ้นคำว่า connect นะนี่เห็นไหม connect แบบนี้เลยคือถูกต้องแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับเลื่อนลงมานะครับสำหรับการแบบว่าเพิ่มเกมนะ ผมจะกด add เกมตรงนี้นะครับ กดขึ้นมานะครับ จากนั้นก็เลือกเกมที่เราต้องการจะเพิ่มลงไปนะ ผมจะเลือกเจ้าตัว CarX Street เนาะผมจะเลื่อนหานะครับ CarX Street อยู่ไหนเอ่ย นี่นะฮะผมก็จะเลือกไปเลยนะครับเกม CarX Street นะ จากนั้นก็กดในส่วนของ Confirm ได้เลยนะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะท่านผู้ชมนะ แล้วก็กด Open นะครับ ทุกครั้งนะครับ เวลาเข้าเกมต้องเข้าผ่านแอปนี้นะ แล้วก็กด Go Setting นะครับ แล้วก็ไปเลือกนะครับในส่วนของ Flydigi Game Center นะ กดเปิดไว้นะครับ จากนั้นก็เข้าเกมได้เลยนะครับอย่ามาต้องเข้าเกมผ่านเจ้าตัวแอป Flydigi เท่านั้นนะฮะท่านผู้ชมนะ นี่ นะครับมาแล้ว จากนั้นนะท่านผู้ชมนะเมื่อเข้าเกมมาได้แล้วนะครับท่านผู้ชมขั้นแรกนะครับให้ไปที่ setting เราก่อนนะครับนี่นะเราจะไปที่ Go City เสร็จปุ๊บแล้วก็ไปที่ setting นะครับกดหยุดก่อนแล้วก็กดไปที่คำว่า setting แล้วก็ไปเลือกที่คำว่า control นะฮะ จากนั้นก็เลือกคำว่า button ตรงนี้นะครับแล้วก็เลือกคำว่า set นะเห็นไหม set กดเข้าไปฟึบนะครับมันจะขึ้นปุ่มแบบนี้ขึ้นมาในเกมนะ จากนั้นนะครับให้เราทำการเพิ่มปุ่มเข้าไปก่อนนะครับท่านผู้ชมจะเห็นมุมบนนะครับท่านผู้ชมนะที่เป็นวงกลมสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ เราสามารถลากมันลงมาได้นะ แล้วก็กดติ๊กเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะทำการเพิ่มปุ่มนะ จากนั้นนะครับให้เราทำการนะครับกดไปที่คำว่า edit นะ เห็นคำว่า edit ไหมกดติ๊กเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้ให้กด skip ไปเลยนะครับ มันจะมีให้เลือกนะครับ มีเลือกกดปุ่มต่างๆ มากมายเลยนะท่านผู้ชมนะ สามารถเลือกเพิ่มปุ่มเองได้นะครับ แต่ผมแนะนำนะให้ทำตามผมก่อนนะ อย่างแรกนะครับให้เรานะครับทำการนะครับลบทุกตัวอักษรให้หมดก่อนเลยนะครับ ลบทุกตัวอักษรให้หมดเลย กดติ๊กตรงนี้นะครับ แล้วก็ลบ delete ติ๊กตรงนี้ลบ delete ติ๊กลบ delete ติ๊กลบ delete นะครับ เนี่ยติ๊กแล้วลบ delete นี่ติ๊กแล้วก็ลบ delete นะท่านผู้ชมนะ จากนั้นนะครับให้เราไปมองที่มุมบนนะ มุมบนซ้ายมือนะ จะเห็นเจ้าตัวขีด3ขีดกดติ๊กขึ้นมาได้เลย นะครับ ถ้ามันไม่ขึ้นไม่เป็นไรนะครับ ให้กด save ไปก่อน แล้วกดใหม่นะครับ สีฟ้าๆแล้วก็กดคำว่า edit แล้วก็ลากนะครับทีละปุ่มเลยนะท่านผู้ชมจะเห็นนะครับนี่ปุ่มนี้นะปุ่มตรงเมาส์กลางที่เป็นรูปปุ่มกดเมาส์กลางนะ นับจากตัวที่ 3 จากฝั่งซ้ายมือนะครับ ให้กดลากก่อนนะครับลากมาฟึบไว้ตรงไหนก็ได้ ผมแนะนำไว้ตรงฝั่งซ้ายหน่อยนิดนึงให้มันโล่งๆปึ๊บแล้วก็ส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมนะให้เราทำการนะครับ กดติ๊กหน้าต่างว่างๆก่อนเลยนะนี่หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ไปเลือกมันนะฮะท่านผู้ชมนะ แล้วก็เลือกที่คำว่า setting จากนั้นให้กดไปที่คำว่าไฟล์เมาส์นะ เป็นการแบบว่ากดเปิดปุ่มเปิดปิดเมาส์ได้นะครับท่านผู้ชมนะก็กดคำว่า confirm นะฮะส่วนต่อมานะครับท่านผู้ชมนะให้กดนะครับ save ไปก่อนนะครับหนึ่งครั้งนะฮะเราลองกดดูนะเมาส์กลางนะครับท่านผู้ชมนะในการเปิดปิดเมาส์นี่เห็นไหมได้แล้วกดเมาส์กลางนะเมาส์กลางก็คือตรงปุ่มเมาส์ที่เรากดลงไปนี่แหละนะท่านผู้ชมนะเมาส์ลงตรงลูกกลิ้งกดเข้าไปได้เลยนะครับเห็นไหมเขาเรียกว่าการเปิดปิดเมาส์นะตรงนี้ นะท่านผู้ชม จากนั้นนะครับเราจะทำการกดปุ่มสีฟ้าขึ้นมาใหม่นะครับเป็นแอปมานะกด edit key ใหม่ จากนั้นก็ให้เรานะครับทำการลากปุ่มด้านล่างขวามือนะนี่เข้ามาเพิ่มใหม่เลยนะท่านผู้ชมนะ ผมจะลากมานะครับ นี่ฝั่งขวานะท่านผู้ชมนะเป็นปุ่ม W ก็คือเดินหน้านะครับ กดไปที่คีย์บอร์ดได้เลยนะ นี่เห็นไหม แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลากมานะครับ เพิ่มเขาเรียกว่าเพิ่มทีละปุ่มนะครับ ถอยหลังผมจะไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเดินหน้าถอยหลังแล้วผมก็จะลากเพิ่มอีกตัวหนึ่ง ซ้ายผมจะให้เป็น A ลากมาอีกขวาผมจะให้เป็น D เห็นไหม W A S D ได้แล้วเดินหน้าถอยหลังซ้ายขวาได้แล้วนะครับท่านผู้ชมนะ ส่วนต่อมานะครับเราจะเพิ่มปุ่มในส่วนของปุ่มเบรกนะเบรกผมจะลากลงมานะฝั่งล่างขวาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ลากลงมาไว้ตรงปุ่มเบรกนะ ผมจะกด Space Bar ในการใช้งานเบรกนะครับเบรกมือนะ แล้วก็นะครับในส่วนของไนตรัสนะท่านผู้ชมนะ ผมก็จะลากขวาล่างเหมือนเดิมนะครับ เขาเรียกว่าปุ่มวงกลมว่างๆแหละนะครับ ออกมานะ แล้วก็มาวางในปุ่มของไนตรัสแล้วผมก็จะไว้ที่คำว่า shift นี่เป็นไง แรมไหม CarX Street ปุ่มมีแค่นี้นะท่านผู้ชมนะ แล้วก็กด save ได้เลยนะครับ นี่เป็นไง จากนั้นนะครับท่านผู้ชมนะ ผมก็จะไปทดลองดูนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมจะทำการแบบว่าปิดให้มันปิด show key มันก่อนนะนี่ผมก็ไปปุ่มสีฟ้านะครับ กดติ๊กมาใหม่แล้วกดคำว่าโชว์ตรงนี้ให้มันปิดเป็นไฮไว้แล้วก็กด save นะฮะ แล้วก็กดย้อนกลับ กด continue นี่ ลองเล่นดูนะขั้นแรกนะครับท่านผู้ชมนะให้เราทำการกดเปิดเมาส์ก่อนนะครับนี่ให้มันได้อย่างนี้ก่อนกดเมาส์กลางนะครับนี่เปิดเมาส์ให้มันได้ก่อนนะครับ อย่างนี้นะครับ จากนั้นลองขับดูผมจะเดินหน้ากด W หรือว่า W ซ้ายผมจะเลี้ยวอย่างนี้ไหมเลี้ยวได้หมดเลยนะครับลองเดินหน้าถอยหลังได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะใช้งานได้ปกตินะเราเปิดปิดเมาส์เนี่ยมันจะได้เล่นง่ายๆกว่าเดิมนะครับท่านผู้ชมนะนี่เราสามารถที่จะกดดู map ได้นะเห็นไหมกดดู map ได้ทำอะไรได้นะครับเพราะเมาส์มันใช้ในการแบบว่า กดรับ quest อะไรอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะลองไปแข่งให้ดูเลยนะครับท่านผู้ชมนะอย่างแรกนะครับ ว้าวลองแข่งเลยละกันน้องๆเอาแบบง่ายๆหน่อยละกันนะเอาตัวนี้ลี fast travel ไป let's go หลายคนบอกครับโอ้พี่มันจะโดนแบนไหมอันนี้เกมนี้ไม่โดนนะท่านผู้ชมนะเกมนี้ยังไม่โดนนะครับแล้วก็ทำการเข้าไปเล่นได้เลยนะฮะ เจ๋งมากเลยนะตัวนี้นะไม่ต้องเพิ่มอะไรมากมายนะครับแล้วก็ใช้ได้ทุก CPU นะขอให้เป็นในส่วนของ Android 10 ขึ้นไปนะท่านผู้ชมนะแล้วก็ในส่วนของ CPU นี่ได้ทุกรุ่นนะท่านผู้ชมแล้วก็ขอแค่มีแรมนะครับในเครื่องประมาณ4กิกนะเพื่อไม่ให้แอปมันเด้งนะครับ นะครับแล้วก็ในส่วนของฝั่ง Android จะมีประมาณนี้เท่านั้นนะท่านผู้ชมนะเราก็ต้องเล่นผ่านแอปเท่านั้นนะครับส่วน iOS เนี่ยท่านผู้ชมนะผมแนะนำนะครับ iOS ใครที่ซื้อไปนะต้องเป็นในส่วนของ iOS เวอร์ชันนะครับ 13.4 ลงไปนะ 13.4 ลงไป ซึ่งปัจจุบันนะมันมีถึง 16.4 นะท่านผู้ชมนะ ใครที่อัปเดตไปมากกว่า 13.4 เนี่ยก็ตัดใจได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะเล่นไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ ยกเว้นเกม Blox Fruits นะครับกับ Minecraft นะท่านผู้ชมนะ ถ้าเอาไปเล่นเนี่ยก็จะเหมาะสำหรับการเล่นบน iPad นะ ใครที่ซื้อไปเล่นบน iOS เนี่ยผมแนะนำนะครับ ซื้อตัวนี้ไปเล่นกับบน iPad จะใช้งานได้ประมาณหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะ แต่ว่าต้องมีในส่วนของiOS ที่ต่ำกว่า 13.4 นะท่านผู้ชมนะ ห้ามเกิน 13.4 นะท่านผู้ชมนะ นะก็ประมาณนี้นะครับยังไงเล่นได้ใช้งานจริงนะท่านผู้ชมนะเห็นไหมติดในตัดได้ด้วยนะครับ แหลมเลยนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็สามารถต่อกับเมาส์คีย์บอร์ดด้านนอกได้ด้วยนะท่านผู้ชมนะ อย่างเช่นเราไปซื้อเมาส์คีย์บอร์ดหรือว่ามีเมาส์คีย์บอร์ดที่เป็น gaming อยู่แล้ว ก็นำมาใช้งานด้วยกันได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นไงล่ะดีเลยนะครับท่านผู้ชมนะว้าวนะครับแจ่มเปรี้ยเลยนะท่านผู้ชมนะ ใครที่ต้องการสั่งซื้อนะครับท่านผู้ชมนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปหรือว่ากดไปที่ตะกร้ามุมด้านล่างซ้ายมือสีเหลืองได้เลยนะครับกดไปเลยนะท่านผู้ชมนะมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับ ตัวนี้ดีนะฮะ ท่านผู้ชมนะแล้วก็มีการรับประกันด้วยนะครับ ไปกดสั่งซื้อกันได้นะครับสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวไปก่อนแล้วต้องการให้ผมทำเกี่ยวกับเกมอะไรเพิ่มปุ่มเกมอะไรหรือว่าใช้เมาส์คีย์บอร์ดเล่นเกมอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะครับสำหรับวันนี้BIGCOKEขอตัวไปก่อน bye จ้าโคตรเรื่อง